คือบ่เห็นสันเด้ โอ้เอาเขียวแล้วนะครับ
ต่อด้วยสืบสานประเพณีรอย
เอามีแต่คู่ผู้สาวเอา และต่อด้วยโรงเรียนบ้านโนนหัวช้างนะครับ
ตามมาห่างๆครับตามมาห่างๆโรงเรียนบ้านโนนหัวช้างครับอันนี้ผู้อำนวยการนะครับ คือท่านผอ.ชัยแทนกรองนะครับรักษาการนะครับ ปรัชญาของโรงเรียนนะครับในหมู่มนุษย์ผู้ฝึกตนดีแล้วเป็นผู้ประเสริฐสุด โอ้โห
ป้าเป็นอย่างเจิดเทินเจิดเทินมาอยู่พุ่น
ผู้ คทานะครับคทาเอกเด็กหญิงพิมปฏิภาณคนเชียงสารนะครับนักเรียนชั้นป หก นะครับต่อด้วย
ป้า หอยเลี้ยวเห็นโบแดงมาตั้ง วัดพระธาตุพุ่นนอกพุ่นแม่พุ่น
นี่เป็น ขบวนนักกีฬาอนุบาลนะครับบ้านหัวช้างของเราก็
แต่ว่าตะวันซ่อนแต่เฮ็ด
เป็นโรงเรียนขนาดเล็กก็เลยจะต้องอาศัยผู้ปกครองอย่างนี้แหละครับเนี่ย
เพราะว่า
รูปขบวนกลุ่มแม่บ้านถือป้ายคือคุณแม่ผู้ใหญ่ทองสุขนาวังยกมือหน่อยนี่นะครับ
กำแพงโรงเรียนมนดูดูย้อนจังซี่ล่ะคอยว่า
ป้ายเศรษฐกิจพอเพียงถือป้ายคุณแม่สุปราณีปัญญายาว หาบโดยคุณแม่นิพาปัญญาแก้วและคุณแม่วงเดือนศรีเชียงสานะครับ
สุดยอดเลยนะครับ
โรงเรียนบ้านโนนช้างครับก็ได้การสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีจากกลุ่มแม่บ้านทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่ติ๋มนะครับก็ ขออบตเพ็งจันทร์เป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับ
และต่อไปครับเป็นโรงเรียนชุมชนบ้านบัวใหญ่ครับ
โรงเรียนชุมชนบ้านบัวใหญ่นะครับ
อำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการวันชัยแทนกองครับ
ผู้ปฏิบัติดีมีความรู้ดีย่อมเจริญในการทุกเมื่อ นะครับเป็นโรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมมีนักเรียนทั้งหมดเจ็ดสิบคนบุคลากรทางการศึกษาครับเป็นโรงเรียนสีขาวนะครับ
ปอด
ระดับ ทองนะครับระดับเหรียญทอง
ปอดบุหรี่ในหนาคือแหล่แต่สัน
เกี่ยวเข่าเนาะของกันแล้ว
โอ๊ยเกี่ยวเข่าตีโอ้โอ้โอ้
อันนี้เป็น
โรงเรียนสำโรงครับ
สำโรงลูกๆนะครับ
เพิ่นยานบ่เง่านะเพิ่นเลยต่อแถวเดียว
ขนาดโรงเรียนใหญ่ด้วยนี่
ผอเป็นคนฝึกเดินเองนะครับเนี่ย
นำโดยกลุ่มแม่บ้านนะครับบ้านสำโรง
นางป้ายของเรานะครับก็น่าจะพร้อมพร้อมกับรั้ววัดพระธาตุนะครับ
เป็นผู้ก่อตั้งทั้งนั้นนะครับที่เดินมา
สุดยอดเลยครับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
ปิดท้ายด้วยคณะคุณครูที่น่ารักทุกๆท่านนะครับจาก โรงเรียนบ้านสำโรงนะครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
ว่าผมเอาเหรียญพ่อแม่นะครับนี่แต่ผู้ผู้สาวเนาะท่านพอ มาตั้งบ้านจองห้องด้วยแบบนี้ สุดโข ขอความเป็นธรรมด้วยครั ต่อด้วยพวกกีแสนต่อครับผม
ต่อด้วยโรงเรียนบ้านคอกกีแสนตอนะครับ ผู้อำนวยการก็คือท่านผอ.บุษบงไทยบางชัยนะครับรักษาการในผู้อำนวยการนะครับ อัตลักษณ์ของโรงเรียนนี่รักสภาพ แวดล้อมสะอาดปราศจาก ขยะมูลฝอยโรงเรียนสะอาด
ดีได้นี่เป็นไล่มัดมีนี่ นางป้ายเป็นไม้ลายมัดหมี่นี่ถ้าไม่ใช่ลายมัดหมี่เป็นลายงูเหลี่ยมกับว่างูเหลี่ยมยิ้มงูหน่อยเลยเลย
คำขวัญโรงเรียนนะครับวิชาดีมีคุณธรรมนำประชาธิปไตยมีนักเรียนทั้งสิ้นแปดสิบสี่คนนะครับและบุคลากรแปดคนสีประจำโรงเรียนคือสีเหลืองแดงนะครับ ผู้ พาเลทระดับอนุบาลนะครับ
บอกว่ามันไกลหน่อยวันที่เจ็ดครับ
ปีที่แล้วได้รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดระดับทองด้วยนะครับสำหรับคอกกีแสนตอ
ยอดเลย ยอดเลย
ปิดท้ายด้วยขบวนคณะคุณครู โรงเรียนบ้านเหล่าใหญ่ประชานุกูลนะครับ ผู้อำนวยการท่านผอ.วิรวรรณคงน้อยนะครับ และก็ขบวนนักกีฬา ต้นยางสูงใหญ่น้ำซึมไหลผ่าน
น้ำไหล ตะการพืชผล
สร้างคนสร้างงาน
อ้อยหวานถั่วลิสง
แดนดงสาวสวย
ร่ำรวยน้ำใจ
บึงใหญ่หนองอีหอเอ้า
และหนองตู
<laughs> ผู้ถือป้ายนะครับน้อง น้องนาเดีย นักเรียนชั้นป สี่ สวยงามมากนะครับผู้ถือธงน้ำเงินแสกนะครับปีนี้ได้รับความอนุเคราะห์เสื้อใหม่ดูให้ดีนะครับ
จากไหนครับผม
จากผู้อำนวยการวันชัยครับ
โอ้สุดยอดเลยนะครับ
หลายตัว
บรรจงก้อนได้สามชุดคุณ
อ้าวขบวนอนุบาลมาแล้วต่อด้วยคุณแม่แล้วก็น้องๆนะครับนักกีฬาจิ๋วของเราอ้าวสะบัดแรงๆเลยลูกเฮ้ย
สุดยอดเลย
ฮึบฮึบฮึบอ้าวสะบัด
เจนเราเอานอนโรงเรียนเจ้าของจะมันยองเอาเนาะ
เอาให้ว่าวโลดถ้ามีโอกาสเอาสะบัดแรงๆให้เพิ่นเหลี่ยมตาคุณละลูกให้เพิ่นได้ เออหันหน้ามายิ้มหน่อย
อัน บัดอยู่มันงวดก่อนใหญ่มันงวดก่อน คือมาโซแท
หมุน
ไล่มนได้บัดนี้
ซ้อมมาหมุนสิบรอบนะครับดูที่จะหมุนกี่รอบอย่าวินเด้อ
โอ้ สาสาธุสาธุ
อ้าวโชว์หน่อยลูกโชว์
กด
เพื่อน กองตีแรงๆลูกขยับมาอีกกอง
หันหน้ามาทางที่ได้ไหมล่ะเนาะ
กองขยับมาอีกไม่ได้ยิน
จะว่าเดี๋ยวเบื้องหนังได้เลยนี่
ตีแห้งตีแห้งอ่า อนุบาลก็ทำตามแล้วเห็นไหม
เนี่ย
จำนวนนักเรียนทั้งหมดหกสิบเอ็ดคนนะครับบุคลากรแปดท่านสีประจำโรงเรียนคือสีขาวแดงนะครับเด็กหญิงเบญจาภาคำพะแยนะครับนี่เป็นคาถาไม้เอกเลย แบบนี้กำลังโชว์อยู่เขาเรียกโชว์อะไร
จ๊ะ
เสี่ยวไหม
เกิดเป็นหยังจังผู้น้อยหอยขาเนี่ยเอา
รองเท้านี่เขาเรียกว่ารองเท้าจิ๋ว
โอ้ยเยอะ
เอาเดินลูกเดินเอาคุณครูมาบอกลูกๆให้เดินหน่อยนะครับ
ว่า น้อยได้จะคน
ได้รับเหรียญนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษานะครับโรงเรียนส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนด้วยแพลตฟอร์มดิจิทัลอัจฉริยะนะครับ
โรงเรียนบ้านหัวดงเนี่ยนะครับถือว่าเป็นโรงแรกนะครับของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสำนักของประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่เป็นหน้าด่านแรกเลยนะครับเป็นโรงเรียนคุณภาพด้วยนะครับ
เออไม่ธรรมดา เป็นโรงเรียนที่เจริญที่สุดเพราะอยู่ใกล้ขอนแก่นที่สุดนะครับ
สุดยอดเลยนะครับ
ปีนี้ออกชุดใหม่นะครับ โอ้โหไม่ธรรมดา ที่ไปเกี่ยวเข่าว่านั่นหมวกมันคือกันขนาดคือเลยนั่น มาแล้วครับโรงเรียนกูสว่างสามัคคีครับ
อำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการศิริการชาญประเสริฐครับ
ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์นะครับมีนักเรียนทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนบุคลากรสิบห้าคนสีประจำโรงเรียนคือเขียวแดง
ต่อมาเป็นวงดุริยางค์ต่อด้วยธงโรงเรียนครับและเทิดไถองค์ราชัน
อ่านำขบวน อันนี้เป็น
สุดจะแม่หน้าขี้หรอบัด
อ่าดูดีๆนะครับเดินได้สวยลูกเดินได้สวยอ่านะครับ
แม่แท้ตีนี่
ปลูกฝังคุณธรรม
แม่แท้พ่อลูก นำไปสู่วินัย
ใฝ่เรียนรู้
สู้การงาน
เป็นไป ต่อต้านยาเสพติดและต่อด้วยขบวนนักกีฬา
คน คนเสพรอวันตายคนขายรอติดคุกอุ้ยอ่อนซ่อนผู้เชิดถวยรางวัลนี่
ยังไม่หมดครับยังมีขบวนอนุบาลนะครับ ลูกๆอนุบาลมาแล้ว หันหน้ามายิ้มหน่อยลูกหน้ามาหาท่านประธานยิ้มหน่อยครับอ่า ปีหน้าเราจะไปขอประธานนี่แหละมาเยอะมากจริงๆต่อด้วยปิดด้วยอะไรปิดด้วย
ขบวนสุรินทร์
ด้วยนะครับโรงเรียนบ้านคำม่วมดงเย็นนะครับอ่ามาแล้วนะครับผู้อำนวยการคือ
ไขมันเกินนะ
ท่านผอ.วิรวรรณ
พงน้อย
นะครับ
ท่านดูแลสองโรงเรียน
ตรงต่อเวลารู้หน้าที่มีความรับผิดชอบนะครับมีบุคลากร นักเรียนสามสิบคนนะครับ อ่าเป็นขบวนที่ อุจจุด
เลิศเลิศเนาะ
ปิดท้ายด้วยขบวน
และปิดท้ายด้วย เจ้าภาพของเราครับโรงเรียนพระธาตุขามแก่นครับปัญญาวัฒนามูนะไปเสืบมาว่าพัฒนาโรงเรียนนางเรียนนี่ไร ที่นี่ผมจะเบิ่งโลกผม
ออกมาจากไฟ
ธรรมดาที่สั้นสังหลังสังหลังไม่ใช่ผม โอ้ยผม
ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลกยิ้มง่ายไหว้สวยช่วยบริการมีนักเรียนทั้งหมดหนึ่งร้อยแปด
สุขสบาย ลืมแก้วตา ได้สร้างสาบ้านเมืองไว้ให้ บัดนี้จากไป ไตเสียดายเด้ สิบห้าปีที่ไตเฮาห่างแดนดิน จงเอ็นดูหมู่ข้าน้อยที่ปล่อยป่าบาน เฮาคนไต ย้ายกันไปทุกถิ่นทุกทาง จงหักกันเนอ ไตดำเฮานา สิบห้าปีไตดำเฮาเสียดายเด้ เมืองเฮาเพ แสนเสียดายหมู่เจ้าสลา เฮือนเคยอยู่ อู่เคยนอนต้องจรจำลา ป่าให้ป่านา น้ำตาไตไหล สิบห้าปีไตดำเฮาเสียแดนเมือง เคยมีเมือง หมู่ข้าน้อยอยู่สุขสบาย ลุงแกงตา ได้สร้างสาบ้านเมืองไว้ให้ บัดนี้จากไป